-bum. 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 bum Easy as pie Lemon, apple or cherry Love and you are so very Sweet, sweet, sweet How can it be Such a piece of cake your smile is the icing loving you is a part it's sweet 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 how can it be สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มา New Market นะคะมาทานข้าวแล้วเราก็จะไปดูรถนะวันนี้เรื่องงามยามดีนะคะจะไปซื้อรถให้พี่แร็กสตันมาโลนันรังหาร้านอันนี้เป็นเมืองที่อยู่ห่างบ้าน15นาทีนะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่เพราะเป็นทาวนเล็กๆเดี have Thai over there also. The ๋ยวแฮปไทยเรตเตอร์ลองโอเวอร์เดอร์ออสเซนเดอร์เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวโอเคเลสก์ก็มอนบอยคัมมอนบอยพิซซ่าเรสเตอร์อง อิตาเลียนร้านนี้นะคะเคยมาตั้งแต่พี่ไรเกอร์เป็นเด็กๆเด็กแตไรเกอร์เป็นเแบบ,บะะีไม่ทมเป็นไรเกอร์เบบีรัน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 ควิ๊กควิ๊กควิควิควิ๊กวิวนะคะเราทานข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้เที่ยง <Hello. S 1> ร้านประมาณนี้นะคะดิคล <Hello. S 1> uh ีนิงเหรอ run <laughs> oh, Love of money, lust and greed. Pisa! Reagan, you want to see here the fire? Come here. let yeah, see. see, look at that. Det er cool, pizza, pizza. Se der! Det er cool, hva'? Det er cool, der er en homie. Hvad siger du? Det er pizza, pizza. Yeah, ja, fire. Yeah, I love pizza. S yummy. <S รบรรยากาศร้านก็สวยนะคะแต่จะเป็นมืดๆนดิดหน่อยประมาณตอนที่พี่ไรเกอร์หนึ่งขวบนะคะตอนที่มาตอนนั้นอาจารย์งานวันเกิดบรรยากาศกิมเนียนะคะตอนนี้เที่ยงเที่ยง45ไรเกอร์ยิน remember คำคำเด็ดร้านต้อง when you were one year old you know remember It's the first time it's get in a restaurant. It's just oh, my mother! Too also. So I think we come with Janet. We have birthday party. mommy birthday party on upstairs. Let me kiss her. Do you see her face? Keep the camera or kiss mommy? I will, mom. No. Mom. Oh. Yeah, <laughs> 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 you lick <lead> me. <laughs> <laughs> oh, you lick me? Thank you. Kick <laughs> like a racket. Yes. Papa racket. <laughs> are you licking me? I'm licking him. อันนี้ของมัมมี่นะคะเป็นซีฟู้ดโอเคดังนู้นะอันนี้เป็นซีฟู้ดของเรดดีกว่าชิสเตอร์โอ้ลูกดูแซลมอน right เรามาทานกันนะคะ Oh. Mm. Mm. So yummy. How about your food, babe? Good? <laughs> hmm? Yummy? Yummy. สวัสด o ค่ะสว r สด o ค่สวัสดีค่ะสวัสดะสดีคะสด่ะวัสี่ะสีค่ะสวี่ะรวี่สัสดี่ะสี่ะรวั่าสี่โรวัสี่ะวี่ะาวัี่ส่วัพี่เรีสีา่วี่สัี่สัดสตัสัสดีัดวด่สวัสดีะสวัสดีค่่ะสดี่วดีคดีวด

Mm. Mm. No, over det? Come on, Nancy. Toilet? Yeah, go over there straight. Yeah? Double U, you, amen. This way. Ooh, toilet is cool. Go. Ah. อันนี้เรารอไอศครีมนะคะรอดิเซอร์ไอศครีมบรรกาศร้าน What you doing ห o the sticky toffee down, Maria, keep brown Oh m d l i k e that, r e a d I see that Ooh, look at that, r i c a r d ร้อ อันนี้นะคะเป็นเป็น brownie hot แต่เรียกว่ brownie หรอ not ไม่คล้ายเค,ค้กกล้วยหอมกับไอศครีมพี่ซีอยู่ไร้ไม้นะพุดยิงอ๋อสติกกี้พุดอันนี้บราวนี่พ <c oughs> ี่โลนี่ทำเปล้วยหมดเลยลูกแหลนนี่ไม่ทำแมใช่ไหม You can count on it every time. It won't always be easy, but just as sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. You know how. Ani, hot carbon. พี่เรไม่ใคยชอบของวะ Where you want try โอเคชีเดาลุกไปกิชอบไอศครีมไปเกิรเลิฟไอศครีมวันนี้นะคะทั้งหมดไม่แพงนะ71ดบอ็ลานนะคะมีเซเวชา่ด้วยสิบร์เซ็นต์ก็ประมาณ6กพนสี่ ก็45บาทนะคะ71ปอนด์อันนี้นะคะอากาศดีนะคะคนออกมาดื่มมานั่งอันนี้ช็อปอเมริกาที่เคม็กของรดราคาพวกของที่เขาแบบมีตำหนินะคะราคาถูกอันนี้นะคะเราก็อิ่มแล้วนะเรากำลังเดินทางไปจากนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะไปดูว่าจะได้รถคันไหนนะวันนี้วันนี้เรื่องงามๆดีนะวันอาทิตย์ S Hello. s l e e p This makes so much sense right here. Okay. Come on, Dad. Come on, d d o m n สามารถแต่งตัวเหมือนกันนะคะอันนี้เดี๋ยวดีบอกว่ามันก็ชำแบบนี้แคบๆสมาร์ททาเอาของมาขายข้างนนี่ค่ะถนนเขาจะทำแบบให้คนขับช้าๆ ันนี้คือขับ60ได้นะป้ายดำๆเ,เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านขายรถเลยนะคะเจอกันค่ะ สี่คนสี่โอ้รถอัพเร็ว ที่เราเลือกมาร้านนี้ก็คือร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากนะคะมีอยู่2ชั้นนะแล้วก็ข้างในนะคะแล้วก็แบบเหมือนกับว่ารถหรูๆนี่เยอะมากเลยนะรถแบบมันรถนําเข้าเหมือนที่ไทยคนไทยเขาซื้อะค่ะบบร,ถรถรถสปอร์ตรถอะไรก็เยอะนะคะนี่ดีก็เลยคิดว่าร้านนี้น่าจะดีแล้วก็ดูจากราคาแล้วนะคะเทียบกับร้านอื่นจะแพงกว่าร้านอื่นประมาณพันสองพันสามพันประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าการบริการแล้วก็คุณภาพรถนะคะเหมือนเขาแบบ เช็คดีมากเลยนะคะบางทีไปบางร้านบางบางอันก็ยังจะเป็นแบบไม่ค่อยสะอาดนะคะดูคนมาดูคนมาดูเยอะเลยวันนี้วันอาทิตย์นะส่วนมากนะคะคนที่นี่เขาก็จะซื้อรถมือสองนะคะเหมือนที่บอกก็ประมาณ8 0 9 0เลยะคะ่ะซื้อรถมือสองเพราะว่าถ้ามาหนึ่งนี้ก็คือจะแพงแบบ เรียวเลยรถที่เราอยากจะได้อย่างเงี้ยแต่ถ้ามือสองก็จะประมาณลดลงมาประมาณ3-4ส่วนเลยนะคะสมมติว่ามือหนึ่งนะคะเหมือนที่เราจะซื้อประมาณ6 7ล้านอย่างเงี้ยมือสองก็จะประมาณล้านกว่านะคะหรือ2ล้านประมาณนี้นะคะก็จะมีการตรวจเช็คคุณภาพรถดีด้วยนะคะสามารถเช็คออนไลน์ได้ด้วยนะนว่ารถคันนี้เคยมี อักเสบไหมเคยชนไหมอะไรเงี้ยเขาจะบอกหมดเลยนะคะเขาจะไม่ค่อยย้อมแมวขายนะคะที่นี่และค่อนข้างเชื่อเือได้นะคนก็เลยนิยมซื้อมือสองนะคะเพราะว่าประหยัดแล้วก็สนมากทหารมริการที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะเขาจะอยู่แค่แบบชั่วระยะเวลา2-3ปีอะไรเงี้ยเขาก็เลยนิยมซื้อมือสองกันทั้งหมดนะคะแต่เราก็หน้าประมาณ2ปีจะได้ย้ายนะพ่อก็เลยจะเอามือสองนี่นะคะราคารถยนต์ว่ามีสีแดงด้วยนี่เป็นสปอร์ตสีแดงก็สวย ส่วนมากมีแต่รถแพงๆนะที่เนี่ราคาที่เห็นนี่คือคูณสีบาทนะคะมีเบนซ์ audi land เวอร์นะคะมิซูอันนี้จะเป็นลานข้างนอกนะคะที่จอดจะมี2ชั้นอีกข้างบนนะคะข้างในนัน73็ดหมืาทโันนั้นสวยนะสีขาวโอ้ขันนี้สวย75็ดหมื่น ใหญ่มากแปดหมื่นที่เราจะซื้อรถนี้เรามีดูดูดวงด้วยนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ดูนะดวง พิมจะเลือกตามสีด้วยนะคะแล้วก็สามีก็ไม่ได้จะเชื่อหรอกแต่ว่าก็อาจจะฟังฟังเมียบ้างนิดหน่อยนะคะสามีเกิดวันอาทิตย์นะเขาบอกว่าสีที่ห้ามซื้อก็คือจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเลขทะเบียนก็5กับ6ห้ามซื้อนะคะสีโชคลาภของแกก็จะเป็นสีขาวสีครีมสีดำสีเขียวสีม่วงแต่ว่าสีที่เป็น อำนาจบารมีวาสนาได้แก่สีขาวนะคะแล้วก็พวกสีดําสีแดงนะคะสีบน o n ทองสีที่ช่วยแคล้วคลาดก็จะเป็นสีเขียวสีบ r o n สีเทาสีทองสีครีมสีขาวนะคะของสามีก็คือห้ามป้ากับน้ําเงินนะส่วนพิมพ์เกิดวันพฤหัสบดีนะคะสีที่เป็นสีต้องห้ามคือสีดําสีม่วงสีน้ําเงินนะคะแล้วก็เลขต้องห้ามคือ3ากับ7นะส่วนสีที่โชคลาภเงินทองนะคะจะเป็นสีแดงสีส้มสีทองแล้วก็สีที่เป็นบารมีวา มีอำนาจก็จะเป็นสีฟ้าสีขาวนะคะแล้วก็สีที่เชื่อเรื่องแพ้วค่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีบรอนและสีเทานะคะเพราะฉะนั้นก็คือพื่ง่ายเราห้ามซื้อสีน้ำเงินนะคะละสามีชอบสีดําแต่ว่าของพิมเป็นสีต้องห้ามสีดําก็เลยไม่ได้จะไม่เอานะคะสีดาพิมก็เลยแต่ว่าพิมเป็นคนชอบโลสีขาวนะรู้สึกว่าเวลาล้าง มาให,ใหม่ๆนี่มันจะเป็นแบบสวยมากในความรู้สึกนะก็เลยสนบมาก2องคันเลยก็เป็นเบนสีขาวนะคะตอนนั้นจะเป็น bmw สีส grey ะคะ่ะสีเทาเนาะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้สีอะไรแดดดีไปดูเมื่อกี้บอกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะตอนนี้รอแดดดีกับพี่เรส่สวนพี่ไรเกอร์ก็นั่งเล่นเกมพี่โรแลนดก็หลับปุ๋ยลงไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอดูจะได้ไหมวันนี้ก็ปิดห้าโมงนะคันนี้มามิชอบ

แต่มันนั่งได้ห้าคนเย้ีสปอร์ตาดย We have s people in the o no, u s e เรามี six จะ take picture? ไม่เลยไ่า take picture ่ะโอนี่มีสปอร์ตคาด้วยอัสเตเด้นไม่ take the picture อสเต่เดเดินรอา take <laughs> s e t h s daddy. ช็อปข้างในมี green, ชั้นสด้วยนะข้างบนน่อ้กรีนโอ้ันท์าชันาชนี่ยันเทิโอเคนีสองคนนีสองคน I like the white one. กลับมาถึง New Market แล้วนะคะจากนี้ไป15นาทีถึงบ้านรถติดมากเลย หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะเราไปดูรถเนาะเขาก็ให้มัดจำนะคะเราก็ชอบรถที่ถูกใจเนาะก็จะเป็นของแรนโรเวอสีขาวนะคะก็มัดจำไปแล้ว5 0 0อปอมประมาณ22,000นะคะก็เขาก็จะเช็คสภาพเพราะมันเป็นมือสองเขาก็บอกให้ไปเอาวันหลังกำลังจะไปเอาแล้ว ยินดีเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะมีเจ้านายนะคะแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะต้องได้ย้ายด่วนนะคะก็เลยอาจจะยังไม่ซื้อนะเพราะว่าดูก่อนนะคะว่าจะได้ย้ายประมาณอีกสักหลังคลอดนะคะก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะคะแต่เราก็มีรถ2คันอยู่แล้วเนาะก,ก็ช่วงเข้าใหม่คงยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็เลยใช้คันเก่าก่อนเนาะแต่ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะคันที่จะซื้อเป็นนโรสีขาวปี2018นนะคะก็ประมาณสี่ กกว่านะคะสี่หมื่นสองสี่หมื่นสามที่เป็นราคาไทยก็ประมาณสองล้านนะคะล้านเก้าสองล้านประมาณเนี้ยค่ะเดี๋ยวให้รุนดูนะว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะที่เราดูไว้เนาะแต่ยังไงแล้วนะคะก็ลองเทียบราคาดูว่าที่นี่กับที่ไทยอันไหนคันไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่าที่ไทยจะถูกหรือว่าแพงกว่าไหมเนาะเพราะว่าพิมก็ยังไม่เคยดูรถที่ไทยเนาะตอนนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตว่าครั้งหน้าทริปหน้าเรา จะไปไหนกันเนาะมัมดูมอมจีไอจีโอว่ากยุลิกมียุลิกมี